คุณเคยเจ็บจากใครบางคนไหมครับ เจ็บแบบที่ไม่ใช่แค่รอยแผลภายนอกแต่ลึกถึงหัวใจ เขาทำกับคุณเหมือนคุณไม่มีค่า เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอ และสุดท้ายเขาทิ้งคุณไว้กับคำถามมากมาย ที่ไม่มีวันได้รับคำตอบ ในวินาทีนั้นคุณอาจเคยอยากแก้แค้น อยากให้เขารู้สึกเจ็บบ้างเหมือนที่คุณเคยรู้สึกแต่เชื่อไหมครับว่า การแก้แค้นที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่การทำให้เขาเจ็บแต่คือการ ไม่ให้เขามีผลอะไรต่อชีวิตคุณอีกเลย ต่างหาก เพราะเมื่อคุณไม่รู้สึกอะไรอีก ไม่โกรธไม่เกลียดไม่หวังให้เขาเสียดาย เขาจะเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่มีความสำคัญกับคุณอีกต่อไป และนั่นแหละคือสิ่งที่กัดกินเขามากกว่าคำด่าหรือการเอาคืนใดๆ ทั้งสิ้น ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปพบกับ สิบ วิธีแก้แค้นอย่างสุขุมเยือกเย็นและทรงพลังที่สุด ที่ไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียวแต่สามารถทำให้คนที่เคยทำร้ายคุณรู้สึกแพ้โดยไม่รู้ตัว ขอให้คุณฟังคลิปนี้ ในวันที่หัวใจยังอ่อนแอเพื่อจะได้ลุกขึ้นอย่างเข้มแข็ง และขอให้บทเรียนเหล่านี้ เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางชีวิตใหม่ ที่ไม่มีเขาอีกต่อไปครับ ข้อที่หนึ่งเปลี่ยนจากความแค้น เป็นพลังพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิม ในวันที่คุณรู้สึกว่าโดนหักหลังโดนทอดทิ้ง หรือโดนทำให้เจ็บลึกถึงขั้วหัวใจ หลายคนอาจเลือกใช้การล้างแค้นเป็นหนทางระบายความเจ็บ แต่ถ้าคุณเลือกอีกทางหนึ่ง ทางที่ดูเงียบกว่าแต่มันทรงพลัง และทรมานใจคนที่ทำร้ายคุณได้ลึกซึ้งกว่า นั่นก็คือการไม่ให้เขามีผลใดๆต่อชีวิตของคุณอีกเลย และหนึ่งในก้าวแรกของเส้นทางนี้คือการเปลี่ยนพลังงานความแค้น ให้กลายเป็นเชื้อเพลิงของการพัฒนาตัวเอง ครับ เพราะอะไรคนเราจึงยังเจ็บ เพราะเรายังให้อำนาจกับคนคนนั้นอยู่เรายังปล่อยให้เขาปั่นป่วนความสงบภายในจิตใจเรา เรายังเฝ้าดูว่าเขาทำอะไรอยู่ไปกับใครหรือเขาจะกลับมาสำนึกบ้างไหม และการรอแบบนั้นคือการติดอยู่ในบ่วงของอดีต แต่การลุกขึ้นมาเปลี่ยนความเจ็บใจให้กลายเป็นแรงขับเคลื่อน มันคือการยึดอำนาจนั้นกลับคืน คนที่ไม่ใช่เขาจะไม่มีวันสำนึกไม่ว่าเราจะเจ็บหรือพังแค่ไหน ดังนั้นการไม่ร้องขอคำขอโทษ คือชัยชนะทางใจที่แท้จริงครับ ลองเปลี่ยนจากคำว่า ฉันจะให้เขารู้ว่าฉันเจ็บแค่ไหน เป็นฉันจะให้เขาเห็นว่าฉันเก่งขึ้นแค่ไหน โดยไม่มีเขา เพราะการลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง ให้มีคุณค่าให้ดูดีขึ้น ทั้งในรูปลักษณ์สุขภาพการเงินการงานและสภาพจิตใจ คือคำตอบที่แสบที่สุดของคำว่า ฉันไม่ต้องการเธออีกต่อไปแล้ว คุณอาจเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการดูแลสุขภาพตื่นเช้าออกกำลังกายพาตัวเองไปอยู่ในวงสังคมที่ดี เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ พาตัวเองเข้าสู่พื้นที่ที่คุณ กลับมามีความมั่นใจในตัวเองอีกครั้ง และคุณจะพบว่าโลกที่ไม่มีเขามันกว้างขึ้นสว่างขึ้น และสงบมากขึ้นกว่าที่คุณเคยคิดไว้ การแก้แค้นที่ทรมานที่สุด ไม่ใช่การทำร้ายเขาให้เหมือนกับที่เขาทำแต่คือการเติบโตขึ้นมา โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยแล้ว ปล่อยให้เขาได้เห็นว่า เขาไม่ได้สำคัญพอที่จะทำให้คุณพังได้ ครับ ข้อที่สองตัดขาดทุกช่องทางที่ทำให้เขายังเข้าถึงชีวิตคุณได้ การแก้แค้นที่ทรมานที่สุดบางครั้งไม่จำเป็นต้องพูดสักคำ แต่เป็นการหายไปจากเรดาร์ของเขาอย่างสมบูรณ์ ไม่ให้เขารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนทำอะไรหรือรู้สึกยังไง เพราะคนที่เคยทำร้ายคุณสิ่งที่เขากลัวที่สุด ไม่ใช่การด่ากลับ แต่คือการที่คุณไม่รู้สึกอะไรกับเขาอีกเลย ต่างหากครับ และการที่เขายังสามารถส่องดูชีวิตคุณได้จากโซเชียล ยังแอบเข้าไปเห็นคุณโพสต์เศร้าเหงาหรือประชด คือการที่คุณยังให้พื้นที่เขาอยู่ในชีวิต เพราะฉะนั้นหนึ่งในวิธีที่โหดที่สุด และได้ผลที่สุดคือการตัดเขาออกจากวงจรชีวิตอย่างเงียบๆลบเขาออกจากโซเชียลมีเดีย บล็อกการติดต่อทุกช่องทางที่จำเป็น ไม่เผลอเข้าไปดูชีวิตเขาไม่ตามข่าวไม่ถามถึง ไม่โพสต์ให้เขาเห็นว่าคุณโอเค เพราะนั่นก็ยังแปลว่าคุณยังอยากให้เขารู้ แต่ให้เงียบเงียบอย่างหมดจด เพราะความเงียบมันดังมากสำหรับคนที่เคยทำร้ายเรา โดยเฉพาะเมื่อเขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว คนที่เคยร้องไห้ให้คนที่เคยตามง้อคนที่เคยเจ็บปวดในอดีต แต่วันนี้กลับนิ่งเฉยแบบเย็นชา จนเขารู้สึกเหมือนกำลังมองทะลุกำแพงที่หนาวเหน็บ คุณไม่จำเป็นต้องประชดไม่ต้องโพสต์เพลงเศร้า ไม่ต้องหวังให้เขาเห็นว่าคุณเจ็บ เพราะเมื่อคุณตัดเขาออกจากทุกช่องทางและหันมาใช้เวลาเพื่อดูแลตัวเองอย่างเงียบ นั่นแหละคือการเอาคืนที่ทรงพลังมากที่สุด อย่าเผลอเข้าไปดูชีวิตเขาอีก อย่าให้เขารู้ว่าคุณยังตามเขาอยู่ เพราะถ้าคุณยังเฝ้ามองแปลว่าเขายังสำคัญแต่ถ้าคุณ เฉย และหายจากทุกพื้นที่ที่เขาเคยเห็นคุณ นั่นแหละคือจุดที่เขาจะเริ่มรู้สึกเหมือนคนไร้ตัวตนในชีวิตคุณ และไม่มีอะไรจะบาดใจเขาได้มากไปกว่านี้อีกแล้วครับ ข้อที่สามใช้ความสุขของคุณเป็นเครื่องยืนยันว่า เขาไม่มีอำนาจอะไรเหลือแล้ว หนึ่งในความเจ็บแบบเงียบๆที่ทรมานคนทำร้ายคุณได้มากที่สุด คือการที่คุณมีความสุขได้โดยไม่มีเขา ครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่า คนที่เคยทิ้งคุณคนที่เคยทำให้คุณพัง เขาคงคิดอยู่ลึกๆว่า ถ้าไม่มีเขาคุณจะไปไม่รอด เขาอาจคิดว่าคุณจะยังเศร้ายังร้องไห้ยังรอให้เขากลับไป แต่วิธีที่เหนือชั้นกว่านั้น ไม่ใช่การตอบโต้ด้วยคำพูด แต่คือการใช้ชีวิตให้ดีที่สุด และมีความสุขแบบไม่ต้องฝืน ให้เขาเห็น เพราะอะไรคนถึงสะเทือนใจเวลาเห็นคนที่เขาทำร้าย หัวเราะได้ เพราะนั่นคือสัญญาณว่าเขาไม่ได้สำคัญอีกต่อไปแล้ว และมันบั่นทอนอัตตาเขาเงียบๆอย่างเลือดเย็นที่สุด ไม่ต้องไปโพสต์ประชด ไม่ต้องพยายามให้เขาเห็นว่าคุณดีขึ้น แต่ขอให้คุณดีขึ้นจริงๆ ไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์อะไรให้ใคร แต่ขอให้คุณใช้ชีวิตเพื่อตัวคุณเอง ลองทำสิ่งเหล่านี้ดูครับ ไปในที่ใหม่ๆที่เขาไม่รู้จัก ทำสิ่งที่เคยกลัวแล้วค้นพบว่าคุณทำได้ สร้างเป้าหมายใหม่ที่ไม่มีเขาอยู่ในภาพนั้น หัวเราะกับคนรอบตัวที่รักคุณจริง ทำตัวให้มีเสน่ห์ขึ้นไม่ใช่เพื่อให้เขาเสียดายแต่เพื่อให้คุณภูมิใจในตัวเอง เพราะการมีความสุขโดยไม่ต้องพูดถึงเขาเลยแม้แต่นิด มันเหมือนการประกาศให้โลกรู้แบบเงียบๆว่า คุณไม่ได้มีอำนาจอะไรในชีวิตฉันอีกแล้ว และนั่นคือการแก้แค้นที่เจ็บที่สุด เพราะมันไม่ใช่การประชด แต่มันคือการตัดเขาออกจากสมการแห่งความสุขในชีวิตของคุณ ซึ่งไม่มีอะไรเจ็บแสบไปกว่านี้อีกแล้วครับ ข้อที่สี่ เปลี่ยนเขาจากตัวหลักในชีวิต ให้กลายเป็นบทเรียนธรรมดาหน้าเดียวในอดีต คนที่เคยทำให้คุณเสียใจหนักๆ เคยมีบทบาทในชีวิตคุณมากแค่ไหน ถ้าคุณยังจำเขาได้ด้วยอารมณ์เดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธเจ็บหรือคิดถึง แปลว่าเขายังเป็นตัวละครหลักในหนังชีวิตคุณอยู่ครับ แต่การแก้แค้นที่ทรมานที่สุดไม่ใช่การไล่เขาออกจากชีวิต แต่คือการลดเขาจากตัวละครเอกให้เหลือแค่ตัวประกอบ ให้กลายเป็นเพียงบทเรียนเล็กๆ ที่ไม่มีผลอะไรกับเส้นทางข้างหน้าอีกเลย เพราะอะไร เพราะคนบางคนเหมาะจะอยู่ในชีวิตเราแค่ช่วงหนึ่ง และจุดประสงค์เดียวของเขาอาจเป็นแค่บทเรียนที่สอนให้เราโตขึ้น เท่านั้น คุณไม่จำเป็นต้องลบความทรงจำ แต่คุณมีสิทธิ์เลือกความรู้สึกใหม่ กับมันคุณเลือกได้ว่าจะจดจำเขาแบบเจ็บใจ หรือจะจดจำเขาแบบได้บทเรียนหนึ่งที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ลองเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้ครับ แทนที่จะบ่นว่าเขาหลอกเราให้ขอบคุณที่ได้รู้จักคนแบบนี้เร็วขึ้น แทนที่จะเสียใจที่เขาทิ้งไปให้ดีใจที่วันนี้คุณมีพื้นที่ว่างพอให้คนที่ดีกว่าเข้ามา แทนที่จะยึดติดกับคำพูดหรือความทรงจำให้มองว่ามันคือการทบทวนตนเอง แทนที่จะรอวันให้เขาสำนึกผิดให้ยอมรับว่าคนบางคนจะไม่มีวันเข้าใจคุณเลย เมื่อคุณคิดแบบนี้ได้เขาจะไม่มีพื้นที่ในใจคุณอีกคุณจะไม่รู้สึกว่าอยากเอาคืน เพราะเขาไม่ได้มีคุณค่ามากพอจะให้คุณต้องพยายามขนาดนั้น และที่สำคัญเมื่อใดก็ตามที่คุณพูดถึงเขาแล้ว ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกเกลียด ไม่สะเทือนแม้แต่นิด วันนั้นแหละคุณได้แก้แค้นสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ ข้อที่ห้าเลิกพูดถึงเขาแม้แต่ในความคิดตัวเอง หนึ่งในวิธีที่โหดและทรมานใจคนทำร้ายคุณได้ที่สุด ไม่ใช่การด่าเขาให้แรงขึ้นหรือระบายออกทุกทาง แต่คือการที่คุณไม่พูดถึงเขาอีกเลย แม้แต่ในบทสนทนาธรรมดาแม้แต่ในความคิดลึกๆของคุณเองครับ เพราะการที่คุณยังพูดถึงเขา ยังคิดวงเวียนยังเฝ้าถามว่า เขาจะคิดถึงฉันบ้างไหม มันคือการที่คุณยังให้เขามีอิทธิพลต่อจิตใจคุณอยู่ และคนบางคน เขาก็ชอบที่จะรู้ว่าถึงแม้เขาทำร้ายคุณแต่คุณก็ยังยึดติดกับเขาอยู่ดี แต่ทันทีที่คุณหุบปากกับเรื่องเขา ไม่เล่าให้ใครฟังอีก ไม่อธิบายไม่แก้ตัวไม่โทษ ไม่แฉไม่เอาเขามาเป็นหัวข้อสนทนาอีก มันจะเหมือนคุณกำลังประกาศว่า คุณไม่มีอิทธิพลในชีวิตฉันแม้แต่นิดเดียวแล้ว และมันจะเงียบพอที่จะทำให้เขาเริ่มไม่มั่นใจในตัวเอง เขาอาจจะเริ่มสงสัยว่า คุณลืมเขาไปแล้วจริงๆหรือ คุณมีใครใหม่หรือยัง คุณดีขึ้นมากแค่ไหนในวันที่ไม่มีเขา และเมื่อเขาไม่ได้ยินอะไรจากคุณเลย ความเงียบนั้นจะกลายเป็นเสียงรบกวนในหัวของเขาอย่างบ้าคลั่ง การเงียบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการควบคุมสถานการณ์อย่างมีชั้นเชิงคุณไม่ได้แพ้เพราะไม่พูด แต่คุณกำลังชนะอย่างสง่างาม เพราะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก เลิกพูดถึงเขาแล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเขาไร้ตัวตน จริงๆ และเมื่อเขากลายเป็นแค่เงาเบลอๆในอดีต ไม่ว่าจะเขาเป็นใครหรือเคยทำลายคุณแค่ไหนสุดท้าย เขาก็จะแพ้ความสงบนั้นของคุณเองครับ ข้อที่หก ใช้ชีวิตให้เต็มที่จนไม่มีพื้นที่ว่างให้กับคนที่เคยทำร้ายคุณ ความรู้สึกเจ็บที่ค้างอยู่ในใจมักไม่ใช่เพราะเขายังมีอำนาจ แต่มักเป็นเพราะเรายังเว้นที่ว่างให้เขาอยู่ในจิตใจของเรา ลองคิดง่ายๆเหมือนห้องห้องหนึ่ง หากคุณไม่เติมของดีๆเข้าไปมันก็ยังมีที่ว่างให้เงาของอดีตวงเวียนอยู่ได้เสมอครับ หนึ่งในกลยุทธ์ที่เฉียบขาดที่สุดในการแก้แค้นคนที่เคยหักหลัง คือการเติมเต็มชีวิตตัวเองให้แน่น จนไม่มีช่องว่างให้ความคิดถึงเขาแทรกเข้ามาได้เลย ทำอย่างไร วางแผนวันของคุณให้แน่นมีสิ่งที่อยากทำในทุกๆ เช้า ลงเรียนสิ่งใหม่ พัฒนาตัวเองในด้านที่คุณเคยกลัว ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเพื่อนแท้หรือคนที่รักคุณอย่างแท้จริง หาเป้าหมายใหม่ให้ชีวิตทั้งเรื่องงานสุขภาพการเงิน และการเติบโตในจิตใจ ใช้พลังของคุณทำสิ่งที่เคยถูกขัดขวางในวันที่เขายังอยู่ ยิ่งคุณใช้ชีวิตอย่างจริงจังมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณมีความสุขและความสำเร็จมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งรู้สึกว่า คนที่เคยทำร้ายคุณนั้นเล็กเกินไปสำหรับพื้นที่ชีวิตของคุณ ความรู้สึกเจ็บมันจะยังวงเวียนอยู่แค่ตอนที่คุณยังว่างพอจะคิดถึงมัน แต่ถ้าในแต่ละวันของคุณเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ความกระตือรือร้นและพลังชีวิตความรู้สึกเหล่านั้น จะจางลงจางลงจนในที่สุดคุณจะลืมไปโดยไม่รู้ตัวว่า คุณเคยเสียเวลาให้กับเขาไปมากแค่ไหน การแก้แค้นไม่ใช่การทำให้เขาเจ็บ แต่คือการไม่ให้เขาเข้ามาแตะต้องความสุขใหม่ในชีวิตคุณได้อีก และเมื่อคุณแน่นขึ้นเต็มขึ้นงดงามขึ้น เขาจะเริ่มรู้สึกว่า เขากลายเป็นอดีตที่ไม่สำคัญแม้แต่นิดเดียวไปแล้วครับ ข้อที่ เจ็ด เปลี่ยนคำถามที่ไม่มีคำตอบ ให้กลายเป็นบทปิดฉากที่คุณเลือกเอง หนึ่งในกับดักที่ทำให้คนเจ็บอยู่นาน และยังไม่สามารถ move on ได้สักที คือการวนเวียนอยู่กับคำถามที่ไม่มีวันได้รับคำตอบ เช่น เขาคิดอะไรอยู่กันแน่ เขาเคยรักเราบ้างไหม ทำไมเขาทำแบบนั้นกับเรา เราผิดอะไร ถ้าวันนั้นเราไม่ทำแบบนั้นเรื่องทั้งหมดจะเป็นยังไง คำถามเหล่านี้จะดูดพลังชีวิตคุณอย่างช้าๆเหมือนกับบ่อน้ำที่แห้งเพราะฝนไม่ตก คุณจะคาดหวังคำอธิบายจากคนที่ไม่มีวันกลับมารับผิดชอบต่อความรู้สึกคุณ และคุณจะพาตัวเองวนอยู่ในวงกลมที่ไม่เคยมีทางออก แต่กลยุทธ์ที่โหดและทรงพลังที่สุด คือการเปลี่ยนจากคำถามให้กลายเป็นบทสรุปที่คุณเป็นคนวางเอง แทนที่จะถามว่าทำไมเขาทำแบบนั้นกับเรา ให้บอกตัวเองว่านั่นคือสิ่งที่เขาเป็นและฉันไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่าง แทนที่จะถามว่าเราไม่ดีพอใช่ไหม ให้เปลี่ยนเป็น ฉันอาจเคยไม่ดีพอสำหรับเขา แต่ฉันจะดีพอสำหรับตัวเองต่อจากนี้ แทนที่จะถามว่าเขาจะคิดถึงเราบ้างไหม ให้ตอบตัวเองว่า ไม่สำคัญแล้วว่าเขาจะคิดถึงหรือไม่เพราะฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เมื่อคุณเลิกตั้งคำถามแล้วเปลี่ยนมา เลือกจบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง มันคือจุดที่คุณเรียกคืนอำนาจในชีวิตของตัวเองกลับมาคุณจะไม่ใช่คนที่รอคำอธิบายแต่คุณจะกลายเป็นผู้เขียนบทตอนจบที่สง่างามที่สุด และนั่นแหละครับคือการแก้แค้นที่เงียบที่สุดแต่เจ็บที่สุด เพราะในขณะที่เขาอาจยังสงสัยว่าคุณยังรู้สึกอะไรอยู่ไหม คุณกลับตอบไปในใจว่า ไม่ต้องรอคำตอบหรอกเพราะคุณไม่สำคัญพอให้ฉันรออะไรอีกแล้ว ข้อที่แปดมีความสุขในแบบที่เขาไม่มีส่วนร่วมแม้แต่นิดเดียว หนึ่งในดาบสองคมที่คมกริบที่สุดของการแก้แค้นทางใจ ไม่ใช่การพยายามให้เขาอิจฉาหรือรู้สึกผิดแต่คือการมีความสุขแบบบริสุทธิ์ใจโดยไม่มีเขาเกี่ยวข้องแม้แต่นิดเดียวครับ ฟังดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังและแทงลึกมาก เพราะเมื่อคุณเคยเป็นคนที่ยึดติดกับเขาทุกเรื่อง หัวเราะเพราะเขาเสียใจเพราะเขาใช้วันทั้งวันเพื่อคิดถึงเขา วันไหนที่คุณลุกขึ้นมาได้แล้วสามารถยิ้มออกโดยที่ไม่ต้องมีเขาอยู่ในภาพชีวิต วันนั้นเขาจะเริ่มรู้สึกถึงการสูญเสียอย่างแท้จริง คนที่คิดว่าคุณจะไม่มีความสุขถ้าไม่มีเขา จะเจ็บที่สุดเมื่อเห็นว่าคุณมีความสุขยิ่งกว่าเดิมโดยไม่ต้องมีเขาเลย คุณไม่ต้องโพสต์โชว์ ไม่ต้องถ่ายรูปลงว่าไปเที่ยวกับใคร ไม่ต้องพยายามสร้างภาพว่าคุณโอเค แต่จงใช้ชีวิตให้เต็มจนมันสะท้อนออกมาจากแววตาและน้ำเสียงของคุณเอง แค่คุณหัวเราะด้วยความสุขจริง แค่คุณมีเป้าหมายในชีวิตใหม่ ฮ่าฮ่าแค่คุณกลายเป็นคนที่สงบนิ่งขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นเขาก็จะสัมผัสได้แล้วว่า เขาไม่มีบทบาทในความสุขของคุณอีกต่อไป และไม่มีอะไรจะกัดกินจิตใจของคนที่เคยมีอำนาจเหนือคุณ ได้ทรมานเท่าการที่เขารู้ว่า ต่อให้เขากลับมาคุณก็ไม่ต้องการเขาอีกแล้ว ข้อที่เก้ายิ่งเงียบยิ่งสงบยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดกับตัวเองแบบไม่ต้องพูดอะไรเลย บางครั้งก็สิ่งที่ทำร้ายจิตใจคนที่เคยทำร้ายคุณได้มากที่สุด ไม่ใช่คำด่าไม่ใช่คำประณามไม่ใช่การเปิดโปง แต่คือความเงียบที่นิ่งและสุขุมพอที่จะทำให้เขาได้ยินเสียงของความผิดจากข้างในตัวเองครับ คนบางคนจะไม่รู้สึกอะไรถ้าคุณโวยวายเขาจะไม่รู้สึกผิดถ้าคุณระบายความเจ็บลงโซเชียลเขาอาจกลับหัวเราะเยาะหรือคิดว่าคุณยังอิน อยู่ แต่ถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งคุณเงียบ เงียบแบบไม่ร้องไห้ไม่พูดถึงเขา ไม่เรียกร้องไม่ถามหา ไม่โกรธไม่ประชดไม่โพสต์ถึง ไม่บอกใครอีกเลยว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้บ้าง คุณแค่ นิ่งเฉย แล้วกลับไปใช้ชีวิตของคุณอย่างเป็นสุขที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นแหละคือจิตวิทยาเงียบที่เจ็บแสบที่สุดเพราะเขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า คุณลืมเขาไปจริงๆแล้วใช่ไหม คุณไม่มีความรู้สึกอะไรเหลืออยู่เลยหรือ หรือคุณโตเกินกว่าจะปล่อยให้เขามามีอิทธิพลกับใจคุณอีก คนที่เคยทำให้คุณเสียศูนย์ จะรู้สึกเสียสูญเสียเองเมื่อเขาไม่มีผลใดๆต่อคุณอีกเลย และในความเงียบนั้น เขาจะได้ยินเสียงบางอย่างที่เจ็บยิ่งกว่าคำด่านั่นคือเสียงของความรู้สึกผิดที่เขาเผชิญอยู่เพียงลำพัง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ความเงียบไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือกลยุทธ์ที่เหนือชั้นที่บอกว่าฉันไม่ต้องแก้แค้น เพราะการมีชีวิตที่ดีขึ้นคือคำตอบที่เจ็บที่สุดแล้ว ครับ ข้อที่สิบ ให้อภัยแต่ไม่ลืมเพื่อไม่ให้ใครทำร้ายคุณได้อีก วิธีแก้แค้นที่ทรมานที่สุดในทางจิตวิทยา คือการให้อภัยโดยที่คุณไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว ไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับการยกโทษแต่เพราะคุณไม่ต้องการ ให้เขามีอำนาจเหนือตัวคุณ อีกแม้แต่เสียเสี้ยวเดียวครับ หลายคนเข้าใจผิดว่า การให้อภัยคือการลืมการปล่อยผ่าน หรือการกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่นั่นไม่ใช่เลย การให้อภัยคือการปลดล็อกตัวเองจากพันธนาการที่คนคนนั้นสร้างขึ้น มันคือการบอกกับใจตัวเองว่า พอแล้วฉันจะไม่ให้เขามีผลกับความรู้สึกฉันอีกต่อไป คุณให้อภัยไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อคุณเอง เพื่อให้คุณไม่ต้องแบกความโกรธความแค้น หรือความเจ็บไปทั้งชีวิต เพราะถ้าคุณยังโกรธอยู่เท่ากับคุณยังยึดติด และถ้าคุณยังยึดติด เท่ากับเขายังอยู่ในใจคุณ แต่ถ้าคุณให้อภัยได้จากใจจริง ไม่จำเป็นต้องกลับไปคุยไม่ต้องติดต่อไม่ต้องให้โอกาสแค่ยอมรับว่า สิ่งที่เขาทำมันสะท้อนตัวเขาไม่ใช่ตัวเรา และวันนี้คุณไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป คุณไม่ลืมเพื่อจะได้ไม่โดนทำร้ายแบบเดิมอีกคุณให้อภัย เพื่อให้ตัวเองเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีพลัง และเมื่อคุณทำแบบนี้ได้คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาไม่มีอำนาจใดๆเหลืออยู่ในชีวิตคุณอีกต่อไป และนั่นแหละครับ คือการแก้แค้นที่ทรงพลังเงียบสงบและเจ็บแสบที่สุดในแบบของคนที่เติบโตจริง เพราะสุดท้ายคนที่เคยทำร้ายคุณจะเจ็บที่สุด เมื่อรู้ว่าเขาไม่มีทางทำอะไรกับใจคุณได้อีกเลย แม้แต่จะฝากรอยแผลไว้ก็ไม่มีพื้นที่เหลือให้เขาแล้วครับ สำหรับหัวข้อ สิบ วิธีแก้แค้นที่ทรมานที่สุดคือไม่ให้เขามีผลอะไรต่อชีวิตคุณอีกต่อไป บางคนอาจใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อหวังให้คนที่ทำร้ายเขาสำนึกผิด แต่สุดท้ายแล้วการรอให้ใครบางคนรู้สึกผิดอาจทำให้คุณต้องแลกมาด้วยความสงบใจของตัวเอง ในทางกลับกัน เมื่อคุณเลือกที่จะไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว เมื่อคุณกล้าพอที่จะปล่อยมือ และใช้ชีวิตต่อไปอย่างเต็มที่โดยไม่มีเงาของเขานั่นแหละครับ คือการแก้แค้นที่สุขุมเยือกเย็นและเจ็บลึกที่สุด ไม่ต้องให้เขาเห็นคุณร้องไห้ ไม่ต้องให้เขาได้ยินคำประชด แค่เขาเห็นคุณยิ้มในวันที่ไม่มีเขา เขาก็แพ้แล้วครับ และขอให้คุณจำไว้เสมอว่า ความสงบของคุณคือเสียงที่ดังกว่าอะไรทั้งหมด เสียงที่บอกว่า ต่อให้คุณเคยทำลายฉัน แต่คุณไม่มีวันแตะต้องหัวใจฉันได้อีกแล้ว จงใช้ชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่เพื่อลบใครออกจากอดีต แต่เพื่อสร้างอนาคตที่คนคนนั้นไม่มีสิทธิ์อยู่ในนั้นอีกต่อไป ขอบคุณที่ฟังจนจบ ขอให้หัวใจคุณเข้มแข็งขึ้นในทุกๆ วัน และขอให้คุณได้รักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมให้ใครมาทำลายมันได้อีกครับ